Shopping Online หนึ่ง ลาซาด้า ไทยแลนด์ มีการจัดโปรโมชั่นสินค้าอยู่เสมอ มีทั้งราคาแบบขายปลีกและขายส่ง มีสินค้าหลากหลาย สามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิตหรือเดบิตก็ได้ Lazada ซึ่งถือเป็นแอปที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากจะมีราคาตั้งแต่ระดับถูกเป็นเป็นอย่างมากแล้ว ยังมีประเภทสินค้าหลากหลายด้วย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน สุขภาพความงาม ของเล่น สัตว์เลี้ยง เสื้อผ้าแฟชั่นชายหญิง เครื่องประดับ อุปกรณ์กีฬา ยานยนต์ ไปถึงของตกแต่งบ้าน ไลฟ์สไตล์ เรียกได้ว่ารวบรวมเอาสินค้าต่างๆไว้ให้ช็อปช็อปง่ายๆ สบายในแอปเดียว สามารถเลือกวิธีการชำระได้ตามความสะดวก ทั้งเงินสด บัตรเครดิต หรือวอลเล็ต เมื่อทำการชำระสินค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถรอรับสินค้าอย่างน้อยในหนึ่งวันทำการ สอง Shopee มีการจัดโปรโมชั่นสินค้าอยู่เสมอๆ มีทั้งราคาขายปลีกและขายส่ง มีสินค้าหลากหลายประเภท เลือกวิธีชำระผ่านบัตรเดบิตเครดิตก็ได้ Shopee เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่มีระดับราคาทั้งแบบขายปลีกและขายส่ง นอกจากนี้ยังมีสินค้าหลากหลาย พอๆกับแอป Lazada ที่กล่าวที่ได้กล่าวไปไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬา กิจกรรมกลางแจ้ง กล้องอุปกรณ์ทำงาน เครื่องประดับเครื่องตกแต่ง เครื่องใช้งานในบ้าน อาหาร ของเล่น ของใช้ส่วนตัวของผู้หญิงและผู้ชาย เสื้อผ้าตลอดจนสินค้าที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เรียกได้ว่าสำหรับใครที่ไม่อยากออกจากบ้าน ไปช้อปปิ้งในที่ที่มีคนเยอะๆ ก็สามารถกดสั่งสินค้าที่ถูกใจใส่ตะกร้าในแอปไว้ได้เลย ส่วนส่วนในเรื่องของการชำระเงินก็สามารถเลือกได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเงินสด บัตรเครดิต หรือเครดิตและวอลเล็ตอีกด้วย สาม ขายดี เป็นแอปพลิเคชันสำหรับซื้อขายสินค้าเมื่อมือสอง มีประเภทสินค้าที่หลากหลายให้เลือก สามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิตเดบิตก็ได้ ขายดีเป็นแอปสำหรับซื้อขายสินค้ามือสองที่ใครๆพอจะรู้จักหรือได้ยินชื่อกันมาบ้างแล้ว อย่างเว็บขายดีที่ที่ยินดีเปิดรับให้ทุกๆคนได้เป็นพ่อค้าแม่ค้านำของมือสองของตนเองมาขายให้ทุก ดังนั้นช่วงโควิดนี้ที่ใครกำลังว่างๆไม่ได้ออกไปไหนก็สามารถโละของที่ไม่ใช้แล้วมาขายในแอปนี้ได้เลย ส่วนใครที่อยากได้ของขึ้นชิ้นไหนแต่ยังไม่มีงบพอที่จะซื้อของมือหนึ่ง แอปขายดี แอปนี้ก็ได้รวบรวมของมือสองราคาถูกคุณภาพดีไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก สี่ Delivery สินค้า ส่งสินค้าภายใน สามสิบ นาที มีบริการอุ่นอาหารก่อนนำส่งพร้อมทานในทันที สามารถชำระเงินผ่าน True Money Wallet Delivery เป็นแอปช้อปปิ้งแบบส่งด่วนภายใน สามสิบ นาที ใครที่กำลังหิวตอนนี้สั่งแล้วรออีกครึ่งชั่วโมงก็สามารถอิ่มกับอาหารและสินค้าต่างๆ ภายในร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น แน่นอนว่าทุกคนย่อมรู้จักกับร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่นอีเลฟเว่น แต่ตอนนี้ทางร้านได้มีบริการส่งฟรีให้กับลูกค้าเพียงซื้อของขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาท ก็สามารถรอรับสินค้าได้ที่หน้าบ้านและสามารถดาวน์โหลดแอป เซเว่น Delivery ลงในโทรศัพท์จากนั้นลงทะเบียนข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยก็สามารถใช้งานได้ทันที ห้า ท็อปออนไลน์ มีสินค้าประเภทของสดทั้งเนื้อสัตว์และผักผลไม้ มีบริการส่งแบบด่วนภายในวันที่สั่ง สามารถชำระเงินผ่านบัตรเดบิตหรือเครดิตก็ได้ ท็อปออนไลน์เป็นแอปสำหรับขายของสดของแห้งเครื่องดื่มเครื่องปรุง ตลอดจนของใช้ภายในบ้าน ที่เรียกได้ว่าเหมาะอยู่เหมาะอย่างมากสำหรับใครที่ต้อง work from home หรือยุ่งจนไม่มีเวลาออกไปซื้อของเอง เพียงกดเข้าแอป Tops Online ก็สามารถเลือกสินค้าได้เลย และนอกจากจะได้สินค้าที่มีคุณภาพแล้ว ยังสามารถเลือกวันที่และช่วงเวลาในการจัดส่งเพื่อความสะดวกสบายของผู้รับของด้วย หก เทสโก้โลตัส มีบริการส่งแบบด่วนภายในวันที่สั่ง มีสินค้าประเภทของสด ทั้งเนื้อสัตว์ ผักและผลไม้ เทสโก้โลตัส เป็นแบรนด์ขายสินค้าชื่อดัง ซึ่งได้มาทำการขายสินค้าแบบออนไลน์ ทั้งของสดของแห้งเครื่องดื่มเครื่องปรุง และเครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้า อุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆ เรียกได้ เรียกได้ว่าพ่อบ้านแม่บ้านคนไหนที่อยากจะซื้อของกินของใช้ในบ้านแบบชิลๆ ก็สามารถสั่งผ่านแอป Tesco Lotus ได้เลย และสามารถเลือกระยะเวลาในการสั่งได้อีกด้วย เจ็ด ชาน มีสินค้าให้เลือกหลากหลาย สามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิตหรือเดบิตก็ได้ เป็นแอปสินค้าแฟชั่นจากประเทศจีน ซึ่งได้เข้ามาเป็นในเปิดบริการในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย ใครเป็นสายแฟชั่นชอบซื้อชอบซื้อสินค้ารองเท้ากระเป๋าหรือเครื่องประดับ ก็ต้องทำความรู้จักกับแอปนี้ ซึ่งเป็นแอปที่โดดเด่นในเรื่องของการช่วยเหลือขนาดเสื้อผ้า ให้เข้ากับความต้องการของผู้ใช้งาน สามารถสอบสามารถสอบถามสัดส่วนของผู้ใช้งานตลอดจนไซส์เสื้อผ้าแบบไหนลักษณะใด ซึ่งจะช่วยให้ผู้ซื้อสามารถเลือกเสื้อผ้าได้ตรงความต้องการได้ แปด โฮมโปร มีสินค้าคุณภาพได้มาตรฐานทุกชิ้น โฮมโปรเป็นแอปขายสินค้าเฉพาะทางอีกหนึ่งแอปที่มาพร้อมกับมาพร้อมการขายสินค้าต่างๆ เกี่ยวกับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งบ้าน วัสดุปูพื้นและผนัง อุปกรณ์สำหรับภายในสวน เครื่องมือช่าง วัสดุก่อสร้างตลอดจนงาน งานประงานประปา ระบบระบบงานไฟฟ้าสำหรับใครที่สั่งของผ่านแอป โฮมโปรก็สามารถมั่นใจได้ว่าของที่ได้จะเป็นของที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานจากโฮมโปรทุกชิ้น คอนวีสินค้ามีคุณภาพได้มาตรฐานทุกชิ้น สามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิตหรือเดบิตก็ได้ คอนวีแตกต่างจากแอปอื่นๆ ตรงที่เป็นแอปขายสินค้าเพื่อความงามโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง อุปกรณ์แต่งหน้า ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวต่างๆ รวมไปถึงอาหารเสริมต่างๆ เข้าแอปนี้ได้เครื่อง เครื่องประดิษฐ์ผิวมาอย่างครบถ้วน นอกจากในเรื่องของสินค้าความงามที่หลากหลายแล้ว แอปนี้ก็ยังมีสินค้าที่ถูกต้องและได้รับมาตรฐานมาตรฐานอีกด้วย สิบ เจ ดี Central มีประเภทสินค้าที่หลากหลายให้เลือก มีการจัดโปรโมชั่น ที่มีสินค้าหลากหลายประเภทไม่แพ้กับแอปช้อปปิ้งโดยที่โดยมีทั้งอุปกรณ์สื่อสาร คอมพิวเตอร์ อาหาร เครื่องดื่ม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ผลิตภัณฑ์แม่และเด็ก สุสุขภาพความงาม กีฬา การท่องเที่ยว เครื่องใช้ไฟฟ้า ของใช้ในบ้าน ของตกแต่งบ้าน เสื้อผ้า เรียกได้ว่าช็อปทีเดียวก็ได้ของที่ต้องการทั้งหมด แอปใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก และยังและยังรวดเร็วอีกด้วย เหมาะสำหรับใครที่ไม่อยากออกจากบ้านไปไหน ก็ลองช็อปกับแอป เจ ดี Central ก็ได้เลย สิบเอ็ด ไลน์ Shopping เป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมร้านค้าออนไลน์และสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นหมวดแฟชั่น ความงาม เครื่องดื่ม เครื่องประดับ คอมพิวเตอร์ กล้อง อาหาร เครื่องใช้ไฟฟ้า ของใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์กีฬา ยานยนต์ อุปกรณ์สัตว์เลี้ยง ให้คุณได้เลือกซื้อกันอย่างง่ายดาย เพียงคุณเป็นผู้ใช้งานไลน์ก็สามารถเลือกซื้อสินค้าต่างๆ ได้อย่างเพลิดเพลิน นอกจากนี้ ไลน์ Shopping ยังรวบรวมโปรโมชั่นสินค้า คอลเลกชันพิเศษ และข้อเสนอที่น่าสนใจจากแบรนด์ต่างๆ มากมาย ไปจนถึงการถ่ายทอดสด ชำระเงินผ่านเครื่อง เอ ที เอ็ม ของทุกธนาคาร ชำระผ่านแฟกซ์ ชำระผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของธนาคารต่างๆ สิบสอง Central Online Shopping การจัดบริการจัดส่งถึงที่ รับสินค้าที่สาขา ชำระผ่านบัตรเดบิตหรือเครดิตก็ได้ โอนเงินหรือชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์ ชำระเงินผ่าน ไลน์ Pay เป็นแอปออนไลน์ของนักช็อปแบรนด์เนมของแท้ ราคาสุดพิเศษสำหรับคุณ ช็อปเครื่องสำอางสกินแคร์จากแบรนด์แบรนด์ชั้นนำ สินค้าแฟชั่น เครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าแม่และเด็ก สิบสาม A Little Princess สำหรับเงินรับสินชำระเงินรับสินค้าปลายทางได้ทั่วประเทศ ชำระเงินด้วยบัตรเครดิต หรือเดบิต บัตรวีซ่าทุกธนาคาร ชำระผ่านออนไลน์แบงกิ้ง True Money Wallet เป็นแอปที่เหมาะสำหรับสาวๆทั้งทั้งหลายรวบรวมผลิตภัณฑ์ความงามต่างๆ เอาไว้มากมาย ตั้งแต่เส้นผม ครีมบำรุง ครีมอาบน้ำ เครื่องสำอางครบถ้วนหลากหลายแนว อบอาอารมณ์หวาน เปรี้ยว โฉบเฉี่ยวรวบรวมเอาไว้ให้คุณได้คอยติดตาม อัปอัปเดตที่นี่มีทั้งโปรโมชั่นโดยโดนใจประจำเดือน อีกทั้งยังมีสิทธิ์ลุ้นกับ อีคอนพอนส่วนลดต่างๆ รับสินค้าภายใน สองถึงสาม วันทำการไม่รวมวันอาทิตย์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ ไม่สามารถเปลี่ยนที่อยู่จัดส่งเป็นจังหวัดอื่น เช็คสถานเช็คสถานะพัสดุพัสดุ ได้ในวันถัดไปหลังจากที่คุณได้รับอีเมลแล้ว สิบสี่ สิบสี่ ร้านสิงห์ออนไลน์ช็อป สามารถชำระผ่านบัตรเครดิตเดบิตก็ได้ การโอนเงินค่าสินค้าผ่านทุกธนาคาร มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้าน แอปพลิเคชันนี้ขายสินค้าในเครือบุญรอดบริษัทใหญ่ยักษ์ในตอนนี้ ได้พัฒนามาขายสินค้าผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ ส่วนผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มอาหารขนม ข้าวสาร ซอสปรุงรสอาหารมีครบถ้วน มีโปรโมชั่นซื้อครบ สองพัน บาท แถมกระติก แถมกระติก ห้า ใบ เป็นอีกหนึ่งแอปที่ที่จำเป็นมากๆในตอนนี้ สิบห้า Shop ทเวนตี้โฟร์ รับสินค้าได้ทุกเวลาที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขา ชำระเงินผ่านบัตรเครดิต ชำระเงินแบบเก็บปลายทาง บริการจัดส่งตามที่อยู่ แอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์บนมือถือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคาถูก และยังมีโปรโมชั่นส่วนลดอีกมากมาย ขายสินค้าต่างๆมากมาย สินค้าอุปโภคเหมาะสำหรับการกักตุน สินค้ามีคุณภาพเป็นแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ของบริษัท ทเวนตี้โฟร์ ช้อปปิ้ง จำกัด ในกลุ่มบริษัท ซี พี ออยล์ จำกัดมหาชน ขอบคุณค่ะ